มาเรามาต่อกันเกมถัดไป Block Drop Block Drop น่าจะสนุกนะ Block Drop เนี่ยคล้ายๆ TNT ป่ะวะ เฮ้ยทำไมเหมือนผมเคยเล่นเลยวะ <laughs> ทำไมมันเหมือนผมเคยเล่นเลยวะเชี่ยทำไมมัน กูระลึกชาติที่ชาติไหนวะเคยเล่นชาติไหนเนี่ย ทำไมมันเหมือนจะระลึกชาติได้ ว่าผมเคยเล่นมาแล้ว อ๋อไอ้เชี่ยกูจำได้แล้วคือ map เนี้ยมันมาจากไอ้ Pixel Paradise อะไรสักอย่าง Paradise Pixel เนี่ยผมเคยเล่นอยู่มันเหมือนมากเลยนะ พอจะจำได้เนี่ยไอ้เชี่ยเหมือนเกินอ่ะมีไอ้ขนนกนี้ด้วยนี่ถ้ามันเป็นสีแดงคือมันจะหายแล้วนะครับผมเราต้องวิ่งไปเรื่อยๆคล้ายๆ TNT Run เลยแต่ว่ามันจะหล่นช้ากว่า TNT Run นิดหน่อยเดี๋ยวตอนนี้เราต้องวิ่งไปก่อนเราต้องคุมไม่อยู่ด้านบนก่อน อย่าไปตัดหน้าใครก็พอวิ่งแบบวิ่งอยู่แต่เราก็พอนะครับผมไม่ต้องไป ฆ่าใครเอาตัวเองให้รอดโอ้ยแม่งจะตัดหน้ากูแน่ตัวมันโอ้โหโอ้โหโอ้โห บล็อกมัน เหลือน้อยจริงๆแม่งแทบไม่มีพื้นให้ยืนชั้นหนึ่งจะหายไปหมดแล้วเนี่ย วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆโอ้โหเชี่ยแม่งพื้นแม่งแทบไม่มีให้เดินเลยว่ะ โคตรอันตราย หลบหลบหลบไม่ได้ดิมันต้องวิ่งอย่างเดียววิ่งวิ่งวิ่งไปด้วยหลบไปด้วยโอ้โห บล็อกแม่งหายหมดแล้วไอ้เหี้ยบล็อกไม่มีแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปต่อไงอ่ะโอ้โหโอ้โหบล็อกอยู่ไหนบล็อกขอบล็อกหน่อยครับบล็อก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 โอเคกูตายกูแตกอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ ฉันต้องไปสินะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยบ๊ายบายครับผมมาชั้น2แล้วชั้น1มันผมเผลอไปเดินตรงที่มันไม่ค่อยจะมีอะไรเชื่อมแล้ว มาชั้น2เราต้องคุมเกมให้เราอยู่กับที่ให้ได้มากที่สุดแม่ง จะล่อผมด้วยเนี่ยไอตัวนักบินอวกาศไอเวน โอ้ดูมันเดินเดินอย่างชิว เดินอย่างชิวเหรอเดินชิวเดี๋ยวตัดหน้าตัดไม่ได้สัตว์อยู่ไกลกันเกิน วิ่งแม่ง วิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย ใครตามหลังวะอุ้ยเหี้ยโอ้โห ไม่น่าดูเลยว่าใครตามหลังตกเลยเวนโอ้โห มาต่อเราต้องคุมเกมไม่ได้คุมตัวเองให้อยู่บนชั้น3จะวิ่งออกมาทำไมวะเนี่ยวิ่งกลางๆอยู่วะ เอาตกมาด้วยกันเลยพี่ยังวิ่งย่อยด้านบนเลยไม่ใช่วะอ่ะวิ่งย่อบ้าง โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ดูหน้าตกไปชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมอยู่ชั้น ที่เท่าไหร่แล้วว่าลืมละช่างแม่ง ผมมีไอ้ขนนกนี่หว่าทำไมผมไม่ใช้มันเกิดประโยชน์วะไอ้เวรเอ้ยแม่งกูตกกับการ มาหลายชั้นแล้วเนี่ย ต้องใช้มันเป็นประโยชน์ดีว่าอุตส่าห์ได้มาอยู่ในมือแล้ว2อันเหล็ก2อันเฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ เหมือนมันโดดขึ้นมาปะทุกคนเห็นเหมือนมันโดดขึ้นมาใช่ไหม มันได้วะโดดขึ้นมาด้านบนได้วะเนี่ย Performance Mode คืออะไรเอ้ยอะไรวะข้างๆช่างแม่งตอนนี้เราต้องสนพื้นอย่างเดียวเพราะพื้นมันไม่มีให้ยืนแล้วแหลกนิดหน่อยเกิดอาการกระตุกนิดหน่อย โอ้โหแม่งบล็อกแทบจะหายไปจากโลกใบนี้บล็อกขาดแคลนเกินโอ้โหดูด้านล่างโอ้ยเหี้ยไม่น่าดูด้านล่างเลยกูเกือบแล้วนิดเดียวต้องชนะต้องชนะต้องชนะโอเคพื้นเยอะอยู่พื้นเยอะอยู่ โอ้โหแม่งโคตรอันตราย ดูดิพื้นด้านล่างไม่มีแล้วอย่าไปดูแม่งดูทีไรตกทุกทีเวนแล้วมันก็ตกมาพงโอ้ยเหี้ยมึงอย่าตามหลังกูดิกูตกใจเวน โอเคอุ้ยมินิโม่ว่ะอ๋อโอเค มังกรมังกรจ๋ามังกร มังกรพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้ว พี่มาเลยเชี่ยไม่โดน แม่งหนีแม่งหนีผมว่าแม่งจุกแม่งจุก พี่มาหาเลยน้องพี่มาหาแล้วตกไปซะตกไปอย่าห้าวอย่าห้าวอุ้ยเชี่ยแม่งพื้นแทบไม่มีเลยว่ะตอนนี้เหลือ3คนนะครับทุกคนน่าจะเหลือตัวด้านบน1ตัวแล้วก็เหลือผมกับไอ้ เชี่ยมังกรยังรอดอีกวะโอเคเหลือผมเหลือมังกรเหลือผมแล้วก็เหลือไอ้นู่นนะครับผมไอ้นู่นใครวะไอ้นู่น เออช่างแม่งเฮ้ยไอ้นู่นตกไปแล้วไอ้นู่น เฮ้ยมันเอานีโม่มาน่ะที่กูวิ่งเลยนะมึงเอานีโม่มาเนี่ย กูวิ่งหนีโอ้โหชิบหายมันถือนีโม่มาวะมันจะเอาคืนผม มันจะเอาคืนผมทุกคนชิบหายแล้ว แล้วกูก็ดันมาจนมุมเวนอย่าคุยกันได้ คุยกันได้คุยอุ้ยเชี่ยเชี่ยกระตุกคุยกันได้คุยเพื่อนคุยกันได้เดี๋ยวไอ้สัตว์โอ้โหแม่งโดดไม่หยุดเลยว่ะ เอ้าอ๋อยังนึกว่าตกแล้วเวนตกใจหมดเลย บล็อกแม่งแทบจะไม่มีให้โดด ขอโดดหน่อยบล็อกขอโดดหน่อยอุ้ย เกือบ เอ้าเมื่อกี้เหมือนบล็อกมันซ่อมแซมใหม่ปะทุกคนโอ้โหเชี่ยแม่งตามไม่หยุดเลยโอเคต้องเก็บดาวหน่อยละต้องเก็บแบบเอานิโม่หน่อยมันมีนิโม่ปะ อ้าวไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่นิโม่ไอ้เหี้ย อุ้ยเชี่ยก็ไม่รอดโอ้แม่งตามผมไม่หยุดเลยว่ะ โอ้โหแม่งถือนิโม่ไล่ตามผมครับทุกคนแล้วมันก็แหลกเอ้า <laughs> ตกไปเวนเหี้ยโอ้ยเกือบโดนนิโม่ตบแล้วไปตบมันก่อนไงนึกว่าจะโดนคืนที่ไหนได้มันตกอีกโอ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ <laughs> โอเคมาแล้วโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน map Capture Flag อะไรสักอย่างเนี่ย Capture Flag <laughs> แปลกๆกันเนี่ยไอ้เหี้ย Capture Flag นะครับผมมันคือการอะไรไม่รู้นะ ผมก็กดเข้ามาแม่งเกมหาห้องโคตรนานโอเคไปเราไปเล่นกันดีกว่ามันใช้อุปกรณ์อะไรเรามาวะ มันเป็นการขโมยธงวะเหมือนผมเคยเห็นเนอะแบบขโมยธงเดี๋ยวขอจัดของแป๊บเพื่อนขอจัดของแป๊บอ๋อนี่ไงธงเราเดี๋ยวผมเฝ้าธงดีกว่าไอ้แมวเฝ้าธงมันน่าเบื่อต้องบวกแล้วจังหวะนี้ต้องบวกโอเคตอนนี้อุ้ย แม่งอยู่ตรงนู้นวะ เราต้องไปบวกก่อนต้องบวก บวก combo โอ้โหอยู่ใน map นี้ก็ combo ได้เอาธงเจอธงแล้วเจอธงแล้วไอ้เหี้ยเจอธงแล้วโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราปกป้องให้เราปกป้องให้เราปกป้องให้เราปกป้องนายให้เดี๋ยว มีคนขโมยธงว่ะต้องไปขัดขวางก่อน ปกป้องตัวเองนะเพื่อน <laughs> กูขอไปขัดขวางคนขโมยธงก่อน โอเคมันอยู่นั่นปะวะนั่นไงคนขโมยธงไอ้คนขโมยธงไอ้คนขโมยธงหยุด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 ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอเค เฝ้าธงดิป่ะเฝ้าธงไม่ต้องเฝ้าแล้วมั้งมันมาแล้วมันมาต้องเฝ้าดิเวน เฮ้ยต้องกำจัดตัวเผือกก่อนโอเคธงไปไหนแล้วธงโอ้ธงอยู่ติดกับไอ้เชี่ยนุ่นไปแล้วเดี๋ยวผมต้องไปขัดขวางมันก่อน ธงกลับแล้วปะโอเคธงกลับแล้วธงกลับแล้วธงกลับมาแล้วโอเคมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาหวดหวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ โอ้โหไอ้เหี้ยมันจุกมันจุกมันจุกครับทุกคนเอาเฮ้ยไม่ชนปากเว้ยเหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งหนียังเก่ง หนียังเก่งหนียังเก่ง ต้องตามไปก่อนโอเคแล้วผมมาเสียเวลาตามทำไมเนี่ยคนอื่นแม่งเข้ามาแล้วเราได้ธงกี่ธงนั่นไอ้เหี้ย ตาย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 เหี้ยตายตายตายเร็ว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 ไอ้ตัดไปได้ขโมยธงสักกระธงนึงเลยต้องไปขโมยก่อน ยิงสอยยิงสอยโอ้ไม่โดนว่ะช่างแม่งเราอย่ามัวแต่ปกป้องนะครับเราต้องไปขโมยมาบ้าง ขโมยขโมยอย่างเดียวขโมยขโมยดิฆ่ามันฆ่ามันก่อนฆ่าคนขวางอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเพื่อนเพื่อนไปเพื่อนไปขโมยเลยเพื่อนเดี๋ยวเราปกป้องให้ อุ้ยทำไมมันก่อเพชรอ่ะเอ้ยไม่ใช่ก่อเหล็กทำไมมันก่อเหล็กวะ เอ้ยอะไรวะของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยก่อเหล็กเฉยมันอัพเด็กมันอัพเกรดได้วะเฮ้ยผมขอไปปกป้องเพื่อนก่อน ปกป้องเพื่อนปกป้องเพื่อนปกป้องเพื่อน ปกป้องเพื่อน ปกป้องต้องช่วยเพื่อนโอเคอุ้ยเหี้ยเหี้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เร็วๆเพื่อนเร็วๆเร็วๆไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเพื่อนเร็วๆเร็วๆรีบเดินไปอุ้ยไอ้สัตว์เรียบร้อยเรียบร้อยกูแตกไอ้เวรไอ้สัตว์เดินช้ามันเต่าเลยเพื่อนรีบมาหน่อย รีบมารีบมาเอ้ยทำไมเก็บธงมันกระโดดไม่ได้วะ แปลกนะเนี่ยโอเครีบเร็วๆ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 สวยโอเคได้มาหนึ่งกระทงแล้วได้มาหนึ่งกระทง อ้าวแล้วบล็อกผมไปไหนหมดเนี่ยเออช่างแม่งแล้วกันต้องบวกอย่างเดียวจังหวะนี้ไม่สนบล็อกเฮ้ยมันจะมามันจะมา มันจะมามันจะมามันจะมาเชี่ยเชี่ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวช่วยด้วยเพื่อนไม่ไหว ไม่ไหวเชี่ยไม่ไหวแล้วกูไม่ได้บล็อกเลยเนี่ยบล็อกกูหายไปไหนมันเนี่ย เอ้ามันหายไปไหนแล้ววะ อู้ไม่รู้กูไปแล้วบล็อกหายไม่หายไม่รู้กูไปแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องรีบไปขโมยธงมันนะครับผม เอ้าหายไปไหนหมดวะทีมมันไม่เฝ้าธงเลยวะขโมยดิอ๋อมันทำให้เดินช้าโอ้ ว่าแล้วทำไมเพื่อนผมเดินบนเตาแต่ก็กดกระโดดได้นี่หว่า เพื่อนแม่งไม่ฉลาดเลยว่ะเดี๋ยวเราจะนำธงไปเอง ปกป้องเราด้วยนายปกป้องเราด้วยไอ้เหี้ยมึงไม่มีใครปกป้องกูเลย ไม่รู้แหละกูต้องรีบไปก่อน ปกป้องไอสัตว์นี่มันทางกลับไอเวนโอ้โหตกใจหมดเดี๋ยวจะได้กลับไปหามันโอเคปกป้องปกป้องเราด้วยเพื่อนปกป้องปกป้องไอสัตว์ไม่มีใครมาเลยช่างแม่งช่างแม่งรีบเดินไปหาธงธงธงอยู่ในธงธงเอาธงธงธง มาแล้ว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  อ้าวอ้าวอ้าวโอเคไปอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยไอสัตว์อย่าหนีอย่าหนีเหี้ยอย่าหยุดหยุดหยุดโอ้ยมันหนีไปนู่นแล้วมันหนีไปนู่นแล้วต้องไปขวางก่อนขวางขัดขวางขัดขวาง ทุบทุบสัตว์อย่าไปอย่าไปใครสั่งให้ไปใครสั่งให้ไปทุบทุบฆ่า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 แตกฆ่าแตกแตก โอ้ยธงอยู่ด้านบนธงอยู่ด้านบน โอเครีบไปรีบไปรีบไปก่อน กลับมันก่อน อุ้ยแม่งเล็งแต่กูไอ้เหี้ย เล็งแต่กูอ่ะเล็งแต่กูอ่ะเจอกูเดี๋ยวเจอกูเจอเพื่อนดิเจอเพื่อน ตายตาย ตายทำไมผมไม่มีบล็อกเลยวะ ตายดิตายตายเหี้ยตายตายเดี๋ยวไปเอาบล็อกก่อนแล้วมันเอาบล็อกตรงไหนวะ นี่มันอัปเกรดอ๋อต้องซื้อบล็อกเพิ่มไอเวนกูก็ว่าอยู่บล็อกกูแม่งไม่มีแม้แต่นิดเดียว บล็อกเพิ่มบล็อกเพิ่มจัดมาเลยแบบเพิ่มเพิ่มชุดใหญ่เดี๋ยวไปอ๋อมันอัปเกรดเกาะได้ด้วยเอาเกาะก่อนเอาเกาะใหม่โอเคเกาะใหม่เอาดาบเทพไปเลยเอาดาบโหดไปเลยโอเคมา เดี๋ยวเจอกัน เจอกันแน่นอนวันนี้ ต้องได้คิดบัญชีแล้วล่ะตอนนี้เหลือเรานำแล้วนะครับผมสองแต้มเดี๋ยวไปดักก่อนดักมันก่อน หุ้ยมันใช้ดาบเพชร มันใช้ดาบเพชรมันใช้ดาบเพชร มันใช้ดาบเพชรมันใช้ดาบเพชรคุมตัวเองแม่งเลยคุมไอสัตว์โอ้มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วโอเคผมไปเอาของก่อนเอาเฮ้ยมันจะชิงของว่ะมันเอาธงไปว่ะมันเอาธงไปแล้วมันเอาธงไปแล้วมันเอาธงไปแล้วไอ้เหี้ยต้องตามตามก่อน ตามขวดขวดขวดตกไปตกไปตกไปไม่ได้ toxic นะเมื่อกี้กด shift มือไปโดนเฉย โอเคเอ้ยเอาสีอะไรโอ้สีแดงสีแดงเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงินไปไปเพื่อนไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราปกป้องให้ไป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 เร็ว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  ไปเลยเวนเสียงคอกูแหบมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอาเฮ้ยไปวางบล็อกขวางวะ ไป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 ไอสัตว์มึงวางโอเค โอ้โหกว่าจะชนะคอกูเกือบขาดไอ้เหี้ยแล้วผมก็ได้เล่นมินิเกมหมดไปแล้วนะครับผมมีแค่4มินิเกมก็สนุกสนุกมากๆนะครับคอ กูจะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไปพักกินน้ำก่อนนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆ <laughs> ผลิตคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูอีกนะครับผมโอเค บ๊ายบาย